เพิ่นสิซิม ซั่น แล้วก็มากินผัก กูละงึด
อยู่บ่อยู่ก็อยากกินลาบงัว นี่แน่ ฉันคั่วข้าวคั่วกินเองเด้อจ้า งัวบ่มีก็ได้กินลาบปลาหมึกแทน สีเหลืองแข็งแหล่นก็ตักใส่ครกน้อยเฮาคือเก่า อีนางอันนี้ภูมิใจหลายกับสากกับครก นั่นยกมาดมอีกแล้ว ตำไปอย่าได้แผ่ว อย่าให้มันแล้วเด้อ คาแต่เปลี่ยนท่าตำอยู่หั่น กะจักละเนาะ โซฉันจับบ่ถนัด ยกขึ้นกำมิดด้าม จับแล้วยัดลงไปโลด พันสิว่า เหลืองมุ่นส่ำนี้ล่ะ หอมหวนเป็นตากิน ต่อไปก็เตรียมหั่นผักหอมผักชี บักนาว เมื่อยนำกางเกงขายาว ไปเปลี่ยนกันเด้อ จึงสิมาลวกปลาหมึก ปลาหมึกฉันก็ลวกสัก 1 นาที ตักขึ้นมาเลยคุณพี่ เอามานอกน้ำเย็นไว้ บอกผู้ใดล่ะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ต่อไปก็สิมาปรุงลาบให้มันนัว น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว ตำหอมๆ จ้า พริกนี่ก็คั่วเองตำเองเด้อนี่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ข่อยคายาก บีบบักนาวลงไป คิดว่ารสชาติแซ่บจี๊ดสะใจ แล้วก็โคเร่โคเร่ให้มันเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่หอมแดง ผักชี ผักหอม เห็นแบบนี้บ่ต้องถามเรื่องผอม กินแบบบ่ต้องยอม สิอ้วนสิผอมก็ซ่างมัน
เป็นตาแซ่บบ่
กราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินลาบปลาดุก เอ้ย ลาบปลาหมึก <laughs> กินลาบปลาหมึกนำกันจ้า เป็นตาแซ่บ บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ มาอยู่นี่คือได้เฮ็ดโบ จักสิกินหยังเนาะ คิดพ้อ ไปพ้อปลาหมึกอยู่ตลาด ปลาหมึกอยู่ตลาด ก็เลยมากิน ห่าลางโตก็บ่ได้ตับจ้า ห่าลางโตก็โตน้อยๆ นี่ ซิมก่อนเด้อ พ่อใหญ่จะกินบ่ เอามา ไปกินก่อนเด้อ เป็นโตเลย ขออนุญาต ขออนุญาตนะจ้า พ่อใหญ่ยังน้อยยังไปเอาเบียร์มาให้ข่อยหน่อยเด้อ เป็นไง ไปเอาเบียร์ให้นะป๋องหนึ่ง ล้างข้าวกัน สะบั้น มีแฮงคิง โอ้ย มีฮอดไข่ ป๊าด กินหมดนี่กะเป็นไงล่ะ คอเลสเตอรอลถามหาบ่ มาเด้อ กินแต่ลาบงัวลาบหยังเนาะ ลองกินบักถั่วพูกับปลาหมึก ลาบปลาหมึกกับเข้ากันดีอยู่เด้อ มาเด้อ